สวัสดีครับอิ๋ว Channel กับคนสุรินทร์ หาช่างมลครับ เราเฮ็ดหยังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ ทางใดวะ สวัสดีครับช่างมล ทำอะไรครับ
เออ
<laughs> เฮ็ดหยัง คือได้มั่ง มันคืออะไรอ่ะ
ซ่อมไดสตาร์ท
ของใคร แกเอาทองเหลืองขายทีเดียวเนี่ย
ซ่อม
ซ่อมแบบไหนเนี่ยทองเหลืองเต็มเลยเนี่ย ทองแดงเนี่ย ได้อยู่200เจ้าไปใส่มาของเจ้า
ก็อยู่นี่แล้ว
บ้า
ส่งลูกตัว
ไป
เสาส่งลูก
ลูกหยังรถเก๋งจอดอยู่
ฮะ
รถเก๋งก็จอดคอยมาเอิ้นหาก็บ่เห็น
ก็แสดงว่าเอากระบะไปส่งเขาเจ้าที่น่ะ
น่าสิแม่นอยู่
กระบะคันหลัง เอากระบะไปส่งคนอยู่ซอยออมใหญ่
เตี้ย โอ้รับทรัพย์ตัวนี้
งานแก่
อันแก่ก็สิบ่คิดค่าเสียเวลาอยู่บ่
บ่ แต่เราไปส่งก็ยีบ่ได้นั่งวิ่ง
<laughs> ใครตุ
เขายัง
เพิ่นให้ขายวินขึ้นมาติ
เรามาส่งเราขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
ติโอ้เรา
ใครอยู่เรายังมาส่งก็จะตายแด่
มีน้ำใจอยู่
พอเราพอดีกันเราพออยู่ก็สิได้นั่งวินน่ะ
เหมือนเมื่อคืนโอ้ยฟ้ามืดตึบว่าฝนสิตกบ่ตกแหม
โอ้ไม่ค่าเก็บกันสนั่นหวั่นไหวเลย
เออ
ผมก็ได้พ่อเก็บน้ำเขาได้เมื่อคืนนี่เขาเก็บ
ติ เจ้าออกไปขายของติเมื่อคืน
โอ้ขาดทุน
ขาดทุนจังไดอีก
ไปจักว่าไปประหยัดว่าบ่เอารถไงบ่เอารถไปเอาไป
ขี่วินไป
ขี่วินไปฮอดหม่องขายของลืมโทรศัพท์
ขี่วินขึ้นมาอีก
นั่งวินบักเก่าล่ะกลับมาเอาโทรศัพท์ เอาไป30 บาทเนี่ย
<laughs>
หากลับมาอีก10 บาท40 บาท
ขาดทุนเลยติ
ขาดทุนกินน้ำอีก20 60
สั่งบ่กินติบัดนี้
กินบ่ได้สร้างบ่ได้ กินบ่ได้
สั่งก็บ่ได้กิน
โอ้กินบ่ได้ช่วงนี้
โอ้
สับจาง
อัตคัดติ
ถูกเปิดเพิ่มอัตคัด จะไล่จ่าย ชุดนักเรียนทั้ง
ไว้ลองเบิ่งแล้วครับ
ชุดนักเรียนทั้ง
เกือบไม่อิหยังไม่เนาะ
เข้าไม่อีก ถ้าเราก็สองครูด้วยนะ
เออ
ก็ อุปกรณ์การเรียนอีก
แม่น
เสื้อไฟ
เพื่อสิจบม.6 แล้วไว้
อื่นไปรอดอครูก็บอกให้ติดตังไว้700นะเนี่ย
มื้อเนี่ย สิไปไสอีกเอาไปเฮ็ดหยัง
จักจะซื้อหยังอีก ก่อนหยังบ่
โอ้มีแต่แนวใส่เนาะ
จ่ายไป 3,000 นะ แต่ว่าบ่ได้ไปตี 4คือหากรนี่โอ้ยหากรทรมานแฮงไปส่งตี 4
เขาสิไปเข้าค่ายติรอดอ
ไปสามควายเผือก
เฮ็ดจั่งใด สามควายเผือก
สามควายเผือกค่าย
อยู่ไสสุพรรณ
นครปฐมนี่นะ อำเภอ
สามกระบือเผือกหรือสามควายเผือกอันเดียวกันเนาะ
เออ
สามกระบือเผือก
ค่ายอีหยังวะ
มันอยู่ไสนครธมหรือสุพรรณ
นครปฐม อันนี้มันสิไปซื้อหยังเพิ่ม
เงินในบัญชีหลายอยู่ดอก
บ่มีอยู่เด้ครับ
บ่มีหน่อย
บ่มีแล้วส่งเขายืมไปบ่ใส่
อืม
ชั่วโมงอันนี้
บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2 ครึ่ง สิบ่าย 3 นี่ล่ะสิไปไส นัดผู้สาวไว้ติ
บ่ไปธุระ 3 โมงกว่า
เวลาหยังอีก ขายทองแดง
บ่ ธุระ ปากกลาง
เวลาปะปัง
บ่ได้ซื้อถุงมือ
โอ้ยยองจนมือดำหมดเนาะ
ไก่ตัดเล็บก็หาบ่พอจักมันหาจักมันว่างใส่ไก่ตัดเล็บ ไปซื้อไก่ตัดเล็บ
รื้อซ่อมให้ผู้ใดให้ลูกค้าติ ฝนก็บ่ตกฮ้อน
เอออย่าตกอ่ะแฉะ
เป็นหยัง
แฉะ
แฉะ
เฉอะแฉะ
โอ้ย สำหรับคลิปนี้อิ๋ว Channel คนสุรินทร์ สวัสดีครับ ท้องฟ้าก็อึมครึมอึมครึมแต่วันบ่ทันตกอีกเทื่ออยู่